คุณอาจจะได้สินเชื่อตัวนี้นะ แต่ว่าคุณนะไม่รู้ตัว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณมาเช็คกันหน่อยว่าคุณจะได้รับสินเชื่อตัวนี้หรือไม่ การันตีครับว่าไม่เช็คเครดิตบูโรแบ็กลิสแน่นอนแบบ 101 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ แต่เขาจะไปเช็คในบริการอื่นๆของคุณที่เรียกได้ว่ามันหาหรือโหดกว่าการเช็คเครดิตบูโรอีกนะครับคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญก็คือรู้ไหม เขาไม่ได้เปิดเผยเลยว่าเขาใช้เกณฑ์ไหนในการคัดเลือกลูกค้า ไม่รู้ว่าใช้การเชื่อมจิตหรือเปล่านะหรือว่าใช้แบบไหนกันแน่นะกับสินเชื่อตัวนี้ครับที่อยู่ในแอปของ Lazada และมีชื่อสินเชื่อว่า Laz Pay Later นะอธิบายภาพรวมคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับว่าไอ้เจ้า Laz Pay Later เนี่ยมันลักษณะเหมือนกระเป๋า wallet นี่นะครับคุณผู้ชมนะสมมติว่าคุณเข้าไปในแอป Lazada เหมือนของผมขึ้นให้แบบนี้ คุณจะเห็นว่าไอ้มุมด้านบนเนี่ยมันจะมีกระเป๋าเล็กๆนะครับคุณคลิกเข้าไป คุณจะเจอหน้าสีฟ้าแบบนี้มันคือกระเป๋า wallet ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใช้งานปั๊บเนี่ยแล้วคุณก็เติมเงินถูกไหมคุณก็ใช้จ่ายผ่าน Lazada ได้เลยตัวนี้สะดวกมันได้ส่วนลดมันได้นู่นนี่นั่นคือมันได้เยอะอยู่พอสมควรเลยคุณผู้ชมนะคุ้มค่าคือหน้าต่างของคนทั่วไปอาจจะเป็นแบบนี้แล้วคุณใช้งานก็จะเห็นแบบนี้แต่ถ้าคนพิเศษพิเศษเนี่ยนะมันจะมีข้อความขึ้นมาให้ว่าตอนนี้คุณได้รับสิทธิ์นะในการแบบสมัครใน Laz Pay Later มีวงสินเชื่อ 100,000 บาทชำระแบบ 0% ได้ทั้งหมด 40 วันถ้านอกเหนือจากนั้นก็เป็นดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดนะครับหรือว่าทางบริษัทให้บริการดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ว่ากันไปจะมีเฉพาะแค่คนที่ได้ลิงก์เท่านั้นที่เห็นนะครับซึ่งเอาเฮ้ยเอ้าแล้วเราได้ลิงก์ไหมอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลิงก์มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างอ่ะสมมติว่าคุณได้ลิงก์ก่อนนะสมมติว่าคุณได้ลิงก์อ่ะมาดูนี่แบบนี้มาดูวิธีการแบบเช็คเนาะคุณเข้าหน้าแรกไปใช่ไหมให้คุณเข้าไปที่กระเป๋า wallet เหมือนที่ผมเข้าไปเมื่อสักครู่หลังจากนั้นพอเข้าไปแล้วปั๊บเนี่ยนะด้านข้างนะฮะตรงนี้มันจะมีขึ้นเครื่องหมายว่ารับวงเงินสูงสุด 100,000 บาทนะฮะกดสมัครตรงนี้นั่นแหละฮะคุณผู้ชมนี่คือคนพิเศษมีลิงก์แบบนี้ให้หมายความว่าคุณคือคนพิเศษแล้วคุณสมัครได้เลยนะฮะคุณคลิกเข้าไปแล้วก็ไปกดสมัครนะครับผมนะในส่วนของการสมัครเนี่ยไม่มีอะไรมากครับกรอกข้อมูลส่วนตัวเข้าไปแล้วกดส่งนะครับใช้เวลาในการพิจารณาประมาณสักไม่เกิน24ชั่วโมงไอ้24ชั่วโมงตรงเนี้ยก็ไม่ใช่ว่าคุณจะได้ 100% นะฮะคุณได้ลิงก์ไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าได้ 100% ก็มีโอกาสปัดตกได้เหมือนกันนะครับซึ่งถามว่าข้อดีตรงนี้คืออะไรข้อดีก็คือคุณจะได้เงิน 100,000 บาทตรงนี้เข้าสู่วงเงินของกระเป๋า wallet ครับแล้วคุณก็ใช้จ่ายใน Lazada ได้เลยไอ้ตรงเนี้ยมันก็ได้ส่วนลดอีกนะครับเวลาซื้อของคุณจะซื้อถูกกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานั่นเองนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับผู้โชคดีคนที่มีบุญเนี่ยเขาก็ได้ลิงก์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนคนอย่างผมที่มีบาปเนี่ยผมจะรู้ได้ยังไงบ้างว่ามีโอกาสเข้าเกณฑ์ไหมซึ่งเท่าที่ผมพิจารณาแล้วก็วินิจฉัยออกมาแบบความคิดเห็นส่วนตัวนะว่าถ้าคุณจะมีลิงก์เนี่ยก็คือคุณจะต้องเป็นคนลักษณะสไตล์ประมาณนี้ครับ 1. อายุระหว่าง 20-60 ปีตามเงื่อนไขของผู้ให้บริการสินเชื่อกำหนดไว้คือแบบนี้มากเกิน 60 ไปเนี่ยอาจจะไม่ได้2ฮะคุณจะต้องเปิดใช้งานกระเป๋า wallet ของ Lazada และคุณก็ต้องเติมเงินคุณใช้เงินมาสักพักนึงสั่งของซื้อของในแต่ละเดือนก็ต้องมียอดนะให้ทาง Lazada อุ่นใจว่าเฮ้ยไอ้นี่มันมียอดเยอะเว้ยมันซื้อของกับทางเราเยอะแล้วมันจ่ายผ่าน wallet ตลอดเลยเว้ยนะมันน่าจะใช้หนี้เราคืนได้นะงั้นเราส่งลิงก์ไปให้มันเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้ส่วนไอ้เจ้าครูอ๋อขวัญใจชาวบ้านเนี่ยนะมันเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวเลยเว้ยดูแล้วน่าจะแบบไม่ work นะเงินไม่เคยเข้าสู่ระบบของเราเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าให้ลิงก์มาเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นคนที่มีการใช้ wallet บ่อยๆยอดสั่งซื้อต่อเดือนเยอะๆเกี่ยวกับ Lazada นะครับผมคุณมีโอกาสได้รับลิงก์เชิญเท่านั้นนะคิดว่านะแล้วมันไม่ใช่ 100% ด้วยนี่คือการแบบตั้งสมมติฐานนะครับแบบกระบวนการเรียนวิทยาศาสตร์ของผมนะครับว่ามันน่าจะเป็นในรูปแบบนี้ถึงจะมีโอกาสได้นั่นเองนะครับเมื่อคุณได้ปั๊บคุณสมัครเรียบร้อยอะไรต่างๆเลยนะคุณผู้ชมตรงนี้สูงสุด 100,000 บาทครับมีเครดิตเรียบร้อยเพราะฉะนั้นพอคุณกดสมัครปั๊บคุณก็ซื้อของได้แบบฉ่ำโบ๊ะเลยนะแต่ก็ระวังให้ดีอย่าไปกดเพลินเกินแล้วกันต้องชำระคืนเขาด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมาเทิงอีกนะโอเคประมาณนี้นะครับเนาะนี่นะหน้าตาของการใช้บริการของเขานะเมื่อสั่งซื้อต่างๆปั๊บมันจะมียอดเงินขึ้นมาว่าคุณส่งได้กี่เดือนอะไรต่างๆนี่นะครับคุณผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นของคนที่มีบุญวาสนาบุญญาธิการก็ได้ไปก็จะประมาณนี้เนาะสรุปคือถ้าเกิดว่าคุณจะสมัครในส่วนของ Laz Pay Later ตัวนี้นะครับ1คือต้องได้ลิงก์เชิญครับพอได้ลิงก์เชิญปั๊บกดเข้ามาในหน้าของ Wallet ทำการยื่นสมัครให้เรียบร้อยครับใช้เวลาประมวลผลประมาณไม่เกิน24ชั่วโมงหรือถ้าเกิดว่านานกว่านั้นเนี่ยก็ติดต่อ call center ของเขาเอาสอบถามดูว่ามันเป็นเพราะอะไรบ้างถ้าพิจารณาแล้วปั๊บคุณจะใช้เงินได้ในรูปแบบของ Wallet ซื้อของใน Lazada เท่านั้นไม่แน่ใจว่าจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟได้ด้วยไหมนะซึ่งคิดว่าน่าจะได้พอทุกอย่างเรียบร้อยปั๊บคุณผู้ชมก็ชำระเงินคืนตามปกติทั่วไปนั่นเองนะครับผมเอาละมาเล่าให้ฟังถ้าชอบถ้าคิดว่าเอ้ยอาจารย์มันมีประโยชน์จังเลยเนี่ยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องYouTube ของขวัญใจชาวบ้านด้วยแล้วกันนะครับผมมีข้อมูลดีๆมาเสิร์ฟให้คุณในทุกๆวันนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ